เป็น บี เอ็ม ที่ drift มันที่สุด เพราะคันนี้ออกห้าง สิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน คันนี้นะครับ นี่ก็คือเจ้ารถ บี เอ็ม M สี่ CS ครับ คันนี้ก็คือ M สี่ CS นะครับ ปกติเนี่ยป้ารู้จัก M อะไรบ้าง
M M ร้อย
เฮ้ย
M
อันนั้นไว้ดื่ม
M คอเทีย M
เฮ้ย
ตี้
อันนั้นเอาไว้เที่ยว คันนี้มันคือรถ เอ็ม สี่ ที่มีขุมพลังสูง
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้มันเป็นรุ่นพี่ใหญ่สุดเลย ลองจากเจ้า
อ๋อ
เอ็ม สี่ จี ที เอส เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเหนือกว่า Competition แล้วก็รองกว่า จี ที เอส คืออย่างนี้เล่าก่อนนะ พูดง่ายๆสั้นๆเลยนะ ปกติแล้วเนี่ย เอ็ม สี่ เนี่ยมันจะมีมาเพื่อเป็นรถที่จูนมาเพื่อขับในสนามได้คันนี้เป็นรถสนามที่ทำทุกอย่างมาเพื่อให้ขับบนถนนได้ แต่ได้ feel แบบ track day อะ
โอ้โห
track เออ
ซื้อกับข้าวก็ได้
ได้หมดดิ
ไปห้างไปตลาดอะไรได้หมด
ก็ได้หมด แล้วรถคันนี้นะ มีแค่ สามพัน คันทั่วโลก
นั่นไง
เป็นไง
ชัวร์เปล่าเนี่ย
ทัวร์ดิอ่านมาแล้ว
เดี๋ยวเขาไป search เดี๋ยวเขาไป search ดูนี่
อ่านมาแล้ว
เฮ้ยมาสามหมื่นแล้วไหมสามพันแล้ว
สามพัน คัน unit ทั่วโลก worldwide ครับผมบวกกับสี
โอ้โห
Frozen Dark Blue เห็นไหมเห็นสีปะ
ใช่ใช่
เห็นสีปะ
โอเค
Frozen Dark Blue นะครับ เป็นสีที่เขาเรียกว่าหายากอ่ะ คันเดียวในประเทศไทย
อาชีพหายแล้วไงก็อยู่นี่อะเด
ก็อยู่นี่ดิ ก็ว่ากันอะว่ากันอะ
คันเดียวจริงอะ
เอาคันเดียวดิ
โอเคเว้ย
คันเดียวในไทย
ต้องเชื่อเขา
จัดไปเต็มๆอ่า
ต้องเชื่อเขาเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
ส่วนผสมของคันนี้นี่ต้องบอกว่าลงตัวมากๆ
เออ
ท่องอยู่ สาม อย่างปะ คาร์บอนไฟเบอร์ metallic เพราะคันนี้ออกห้าง สิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน เองครับน้องๆ
อันนี้ก็ซุปเปอร์คาร์เด
ก็ซุปเปอร์คาร์ดิ เรามาดูใต้ฝากระโปรงกันมา
เปิดเลยป่ะ
เปิดเลยดิ
เฮ้ยจะตกใจกันหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยมันเบาอย่างเงี้ย
ให้เพื่อนเขาดูหน่อย เฮ้ย นิ้วเดียวดิ นิ้วเดียว
นี่
นิ้วเดียว นิ้วเดียว
เนี่ยเนี่ยนิ้ว
นี่
แต่นิ้วก้อยก็ได้นะ
เฮ้ย
แต่ค่อนข้างจะสั่นนิดๆนี่
แข็งแรงเปล่านิ้วก้อย
นี่นี่นี่เห็นป่ะ
อ่า
เห็นป่ะ
ให้เขาดูเลยไหมให้เขาดูเลยไหมป๊านี่
อยู่
นี่ถ้าเราเห็นกันโคลงตัวนี้นะครับ มันคือบอกเลยป๊ามันเป็นสัญลักษณ์ของ M ถ้าเป็นรถตระกูล M อ่ะป๊ามันจะมีตัวนี้กันโคลงตัวนี้ แล้วที่สำคัญ ให้เพื่อนๆดูฝากระโปรงมะ อันนี้ตัว M นะ โอเค เป็นไง
สวยนะสวยนะ คาร์บอนหมดเลยนี่เข้ามาดูดิ
คาร์บอนหมดเลย เครื่องยนต์เนี่ย สามพัน ซีซี สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า หกร้อย torque พอใจปะศูนย์ถึงร้อยให้ทายกี่วิ
สามจุด กว่าป่ะไม่รู้นะ
โอ้โห เกือบเป๊ะนะ ก็คือต่ำกว่า สี่ วิอ่ะ สามจุดแปด สามจุดเก้า
แปดอ๋อโอเค
อ่ะ เออไม่ถึง
ถือว่า
สี่ วิ เพราะว่าแรงม้าทั้งหมดแรง torque อะมันจะไปลงที่ล้อหลัง เพราะว่าคันนี้ขับเคลื่อนสองล้อหลัง เออ เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์เจ็ด
อืม
speed Dual Clutch Transmission
อือหื
โอ้โห
อ
อย่างเฟี้ยว
เฟี้ยวฟ้าวเลย
อ่ะ ประมาณนี้เป็นไงกระโปรงรูปสันใช้ได้กันชนหน้ากระจังหน้าเนี่ยมันก็เป็นตัว M อยู่แล้ว คือปกติอ่ะเพื่อนๆคงรู้จักในตัวตระกูลซีรีส์สี่ใช่ป่ะ แล้วเป็นชุดแต่ง M Sport ใช่ป่ะอ่าแต่คันนี้มันไม่ใช่ชุดแต่ง M Sport อย่างเดียวอะดิ มันคือ M ทั้งเครื่องยนต์ M ทั้งช่วงล่าง M ทั้งหมดทุกอย่างทำมาเพื่อ M สี่ CS โดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะบอกลักษณะพิเศษของรถตัวนี้ให้ว่ามีอะไรบ้าง ฝากระโปรงคาร์บอน หลังคาคาร์บอน ช่วงล่างเซตแบบ M โดยเฉพาะ ล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กแบบ V-Spoke เออ ตัวนี้น้ำหนักเบามาก รุ่นนี้น้ำหนักเบากว่า เอ็ม สี่ Competition ส่วนเห็นเบรกไหมเบรกตัวนี้จะเป็นเบรกเซรามิกนะครับ ถ้าเจ๋งจริงเนี่ย บี เอ็ม ต้องใส่เบรกเซรามิกลงไป เบรกเซรามิกต้องเป็นสีเหลืองคาลิปเปอร์ทองทองแบบนี้ นี่คือเบรก M อ่า อย่างรุ่นพี่อย่าง จี ที เอส เนี่ยต้องบอกว่าเขามีราคาเกือบ สิบห้า ล้าน แต่ข้างหลังเนี่ยจะมี roll bar ไว้แขวนเสื้อ <laughs> ไม่ใช่ ก็คือมี roll bar แล้วก็ไม่สามารถนั่งได้ แต่คันนี้นั่งได้จริง นั่งได้เหมือนซีรีส์สี่ทั่วไป แต่รถอย่าง เอ็ม สี่ เนี่ยก็คือรถที่เขาบอกว่าเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย แต่จูนเครื่องยนต์เพื่อให้ไปขับใน track ได้ คันนี้จูนความความเป็น track มาใช้ในชีวิตจริงได้ นี่ประมาณนี้ รถคันนี้จะเป็นแบบนี้ หูกระจก M มันจะมีครีบอย่างนี้ เรามาดูด้านท้ายกันไหมอ่ะถ้าด้านท้ายของตัวรถเนี่ยพอเราเห็นสันเห็นความเซ็กซี่ของ M แล้วเนี่ยด้านท้ายของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าแม่งเซ็กซี่ยิ่งกว่าเพราะบั้นท้ายของเขาเนี่ยมีไฟเขาบอกว่าเป็นไฟที่ลงใส่ bmwm คันแรกเลยนะในโลกไฟ บี เอ็ม โอ แอล อี ดี
โอ แอล อี ดี
เออท่องมาเป๊ะเลยก็คือไฟเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกล็ดมังกรเห็นไหม
เออว่ามันเหมือนเกล็ดปลา
เออเหมือนเกล็ดปลาเกล็ดมังกรเห็นไหมอ่าดูอ่าและที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลยนะแบตที่บอกว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาคือ
เกล็ดปลาเกล็ดมังกร
เอ็ม สี่ CS ประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าสปอยเลอร์หลังเนี่ยจะมีอยู่ในรุ่นพี่ใหญ่อย่างพวกตระกูล จี ที เอส หรือ ซี เอส บวกกับท่อเนี่ยไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะเพื่อนๆไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะท่อเนี่ยเป็นท่อ M Performance เปลี่ยนเสียงท่อได้ปรับได้สามโหมด Comfort Sport Sport Plus คันนี้เขาได้ขึ้นชื่อแบบนี้ด้วยนะว่าเป็น M King of Drift เป็น บี เอ็ม ที่ drift มันที่สุด ด้านในตัวรถเนี่ยเปิดแล้ว
มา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  เอ้าเปิดเข้ามาแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ด้านในเนี่ยอันแรกที่เราเห็นเลยคือแผงประตูไง
ดูแผงดิ
จะเป็นแบบไฟเบอร์นะ
เห็นว่าไม่ใช่ผ้านะ
อ่าเป็นไฟเบอร์นะ
โอ้ ตัวนี้ทำให้รถวิ่งใช่ป่ะ
นี่แหละที่ทำให้น้ำหนักเบา
อะไรแบบเดิมนะที่อย่างเงี้ยสำหรับรัฐที่ว่าคนขึ้นมาแล้วแบบไม่ยอม
เฮ้ยมันคนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง
อันนี้อันนี้มันเป็นสายเดียวกับสาย belt ป๊าอ่ามันคือลดน้ำหนักไง
นี่นี่
มือจับประตู
เห็นไหม
นะป๊านี่ดูเบาะก่อนนะเบาะเนี่ยเป็นเบาะ bucket seat M นะไม่เหมือนคันทั่วไปนะ
โอ้มันไม่แข็งนะมันนุ่มนะ
อืมตัวเบาะตัวเนี้ยปกติแล้วอ่ะมันจะต้องเป็นปรับมือใช่ไหม แต่คันนี้มันเป็นเบาะไฟฟ้ารถ track อะไรอ่ะปรับไฟฟ้าได้
มีหน้าตัวนี้แท็กเขาเรียกว่ามันต้องมีเบรกมือตรงนี้
อืม นี่ไงเขาเลยบอกว่า track use ไง
ยังเป็นไฟฟ้าไม่ได้นะมันก็จะไม่สนุกถ้าไม่มีตัวนี้ถูกว่า
อ่า ส่วนแผงหลังอ่ะเบาะเห็นไหม เบาะเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีลายคาร์บอนนะครับน้ำหนักจะเบาบวกกับว่าช่องตรงเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรรู้ไหมปะ
สะกิด
ให้คนข้างหลังสะกิด
นั่นให้สาวสะกิดเอ้ยเบาหน่อยเบาๆหน่อย
ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าตรงนี้มันทำให้น้ำหนักเยอะ บี เอ็ม ก็เลยเจาะรู มันไม่สำคัญที่ต้องมีส่วนข้างในเนี่ยแผงคอนโซลกลางเนี่ยต้องบอกว่าแผงคอนโซลกลางเนี่ยเป็น
เนี่ยไม่มีแกนะ
เราจะเห็นเป็น Alcantara หมดเลย
ไม่มีนะเพื่อนไม่มีเปิดนะบอกเขาหมดเดี๋ยวมีมีตรงนี้วางได้หน่อยนึงเนี่ยเออยังมีพอเป็นรถครอบครัวบ้านๆหน่อยเออกินกาแฟได้
อืม หัวเกียร์ก็เป็นเจ็ด speed ตรงคอนโซลอ่ะจะเขียนว่า CS ด้วย
นี่
อ่า
นี่นี่นี่
เดี๋ยวพาป้าไปหัวโยกหน่อยปะ ก็ต้องบอกว่าเราอยู่กับรถที่มีน้ำหนักเพียงแค่
แต่เพื่อนๆต้องลองดูที่ปลอดภัยนะดูถนนว่างๆนะเพื่อนๆไม่ใช่มาทำตามนี่แค่เทสให้ดูว่า
พันห้าร้อยกิโลเอง ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราก็มี
เอ็มสี่ ใช่
อ่าก็คือประสิทธิภาพอะเนาะ
อืม
ขับ บี เอ็ม Performance ทำไมได้ขับซีรีส์สี่อยู่ฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น feel feeling เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเข้าสู่โหมด M เลยไหม ไปพูดพร่ำทำเพลงกด M เลย
อ่ะ M
อ่ะเอานะ
เอ็ม หนึ่งนะ
เอ็ม หนึ่งละ
อ่ะ เอ็ม หนึ่งไปลองดูโอ้ยเฮ้ย
ไปเอาลองดู
โอ้
อ่าประมาณนี้พอสามเกียร์ครับ
โอ้โห เอ็ม หนึ่ง
มีความรู้สึกไงบ้าง สำหรับ โหมด M เมื่อกี้ เอ็ม หนึ่ง
โหมด M ก็ต้องมองทางอย่างเดียวเลยกีนี้
อืม เป็น The Flash เลยไหม
มันมันเหมือนมันขึ้นไม่หยุดอะนะ
อืม ขึ้นไม่หยุดเนาะขึ้นไม่หยุด
มันเหมือนมันขึ้นไม่หยุด
ช่วงล่าง
มาเลยได้ใช้เลยความที่บอกว่ามองแล้วมันกระด้างเนี่ยมันได้ใช้เลย
อืม
ไม่ไม่ไม่ดิ้นไม่พยศ
ป้าก็เคยขับ เอ็ม สอง มาแล้วและตัวนั้นน่ะก็ได้
แต่มันไม่มีมันไม่มี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง อะ
จูน stage สองมาด้วย
แรงนะ เอ็ม สอง นะครับถือว่าโอ้โหโคตรมันเลยนะมุดโคตรมันเลย
เดี๋ยวเราลองโหมดกดโหมด เอ็ม สอง เลยนะ
อ่าเมื่อกี้ เอ็ม หนึ่งกับ
อ่ะอันนี้เอ็มสอง
เอ็มสองนะ
นะ เอ็ม สอง นะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตนะ
อ่า โอ้โหแม่งกระชากโคตรแรงเลยโอ้คันนี้มีเล่นสนุกสนุกหน่อย
ประมาณนี้
โอ้ย
เอาแค่นี้
โอ้ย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 
<laughs> สะใจไหมสะใจไหม
โอ้โหห้อยเลย
อ่ากูพูดไว้เลยเหรอ
โอ้ห้อยเลย
เออนี่หัวโยกเลยฮะเป็นไงปะ คือมันเหมือนแบบท้ายมันปัดๆนะ
มันมันเหมือนให้สนุกอะให้รู้ให้รู้ว่านี่
อ่า
โหมด M นะมันจะเป็นแบบนี้นะมัน มันสะบัดนิดนึงแต่มัน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ feeling มั้ย
มันให้ feeling ว่าขับรถกระชากสนุกมันต้องสนุกแบบนี้อ่ะสมแล้ว สิบเอ็ดล้าน แม่งอยู่ในนี้หมดเลย มันอยู่ในเครื่อง สามพัน ซีซี นี่เองนะ
อ่า ดูดิช่วงล่าง ประมาณนี้ใครชื่นชอบแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย
เออกดให้หน่อยเลยให้หน่อยกดให้หน่อยจะได้ทำ
กระทืบกระทืบหน่อย
จะได้ทำแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ
เนอะ
นะอยากจะสนุกกับเพื่อนๆบ้างอ่ะนะ
เออคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาอยากให้ทำแบบไหนอะไรยังไง
คอมเมนต์มาดิ
เอาเว้ย
เอาเว้ยวัยรุ่น
เอาเว้ย
เราเจอกันซิล